ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะเอามื้อนี้ ไปขอโชคคืนวันพระพี่น้องเอ้ยมาฝากกันมาดู ภูมิ กลางป่าครับผมเนาะ สถานที่แห่งนี้เนาะขึ้นชื่อลือซ่าพี่น้องเอ้ยให้มาทุกงวดถือทุกงวดนะพี่น้องเด้อปู่ภูมิเพิ่นให้ อ่า มื้อนี้แอดมินก็เลยพาเนาะ ปู่ฤาษีเพิ่นไป ขอโชคไปส่งขอโชคแล้วพี่น้องเด้อเอามาลองเบิ่งว่า อ่า ปู่ฤาษีเพิ่นสิให้ตัวใดเอาไปรับชมรับฟังนำกันที่สำคัญเนาะครับเนาะสถานที่แห่งนี้ อ่าเพิ่น ไปเข้าฝันคนนอนอยู่แถวนั้นพี่น้อง ให้มาตลอดมาถือทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อเอาแอดมินน่ะเลยตามให้พ่อแม่พี่น้องก็เลยเอา ปู่ฤาษีมา ส่ง ขอเนาะครับเนาะอยู่ หน้าศาลเพิ่นไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขที่ท่านเห็น ก็สุดแต่พี่น้อง สิมักหรือสิพิจารณาจังไดก็พิจารณาเบิ่งเนาะ ทางช่อง เป็นแนวทางฝากกัน ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เทียนมาจุดธูปให้แสงสว่างปู่หน่อย
ย้ำมา
ถ่ายทอดสด
มีไหมเทียน
ย้ำมาพี่ย้
เทียนเทียนเทียนจุดธูป จุดเทียนให้มีแสงสว่าง
ปู่ฤาษี ขอโชค
ขอโทษเด้อ เจ้าภูมิเจ้าปู่เจ้าตา ข้าลูกหลาน
กลางป่า
มากับพ่อใหญ่ นี่แหละเป็นผู้นำทาง นำพา ให้ ผู้ข้ามาเปิด
คืนวันพระ
มาขอ โชคขอลาภขอเลขฐานและนาที เลขท้าย จะเอาสองตัวหรือสามตัวนี่ตา
ำสามครับ
สาม
สามสองก่อน
ฮะ
สามสองเอาเบิด
ข้างบนก็เอาสองตัว ข้างล่างก็เอาสองตัว
ข้างบนเอาสามตัว
ข้างบนเอาสาม
ครับ สามโลตัวนี้ เอาจักกันอะไรเทียบ แบบใหญ่
สองนี่แหละเส้นใหญ่บ่มีบอก
ครับบ่ได้
เอากันห้ากันห้า
มาเราก็บ่ได้ถือ
กันห้า
โอ้ตายเงินบาทบ่ได้มานำ
เงินบาท ซื้อเนอะจะเงิน
มีเงินเหรียญบาทบ่ โอ้เงินเหรียญบาทบ่ได้
ปู่ฤาษี ฟ้าสั่งรวย
ยากบ่ได้
เงินบาทนี่ครับ เพราะว่ามันบาท
ขอโชค
สอง
เปิดภูมิ
เพิ่นเอาบาทเดียว โอ้ยคือแบบนั้น
เอา มาที่น้ำแดงกับเหล้า
มีบ่
โอ้
น้ำแดงกับเราอยู่
ย เหล้าเหล้าเหล้าเอาเหล้า
น้ำแดงอยู่
เหล้าเหล้าเหล้า เอาเหล้ามาให้กูดู
เพราะว่า
เอาเหล้าเอาเหล้า
ว่า ยางว่าสิไปเอาได้ออยู่ทางหลังคนขับนั่นล่ะ
เอาเหล้าเอาเหล้า
มามามาผมยังไม่ออก
อ่าอยู่ทางหลัง
อยู่ทั้งในทั้งหน้าบ่เสีย
เอออยู่หลังบ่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 
เหล้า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 
บ่หลังทางหลังคนขับนั่นล่ะ
ครับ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 ยังครับ
เรากับน้ำแดง
เอาครับผมเนาะสวัสดีครับผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้
โอ้
มาขอโชคเนาะครับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวปูหาเราเนี่ย
หืม
หาเรา โอ้ปูมักเรา ปูมักเรา โอ้ปู ปูอยู่นี่ก็โดนหรอบ่ปู
โอ้ สองละสองสามอืม โอ้
โอ้ ลูกหลานก็ปวดขาคือกันละปูนี่ก็ได้ เขาว่าล่ะ
ครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนพี่น้องเด้อ
เท่า เท่าจังใดเขาว่าเท่า
มาขอโชค
เท่าจังใดจึงว่าเท่า
คืนวันพระครับผมเนาะ
อ่าเฒ่าอายุอันอันนี้
หลาย
สามพันปีละ
โอ้
โอปูสามพันปีเนาะครับเนาะ
เออ
อืม ลูกหลานมาขอโชคเด้อปู
เฝ้าอยู่นี่แล้ว จักตอใหญ่ไม้ใหญ่ที่อยู่นั่นผู้ใดเอาไปใส่ ผู้ใดมาขนหนี
อืมต่อไง
ผู้ใดมาขนหนีล่ะ
อืม
โอ้โหถ้าปูบัด
มาเบิ่ง บรรยากาศนำกันพี่น้อง
เออ นี่เนอะเบิ้งเห็นบ่เนี่ย
สามเลย
สาม
เออ เนี่ย
สามหก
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 สามหกห้า
อืม
มันคือถึงเลขกันเขาเหรอปู่หกห้า
ฮะ
เขาบ่อยากขายเด้
กันกันจังได
เขาเลขพ่อสอ
ฮะ
เลขพ่อสอไปปู่หกห้า
เดี๋ยวเอาเครื่องให้ปูก่อนครับ อ่า
ปู่เปิดเลยบ่ปู่
เอาเอาไปขึ้นน้ำแดงเอาไปให้ลูก เปิดเด้อเปิดออกหลอดก็บ่มีเว้ย
โอ้จูจาเลยปู่
อันนี้
เมื่อไปให้กูเลยเมื่อ
นี่นะนี่
สาม
เห็นบ่เนี่ย
เปิดเลย
เออนี่
สามหกห้า
นี่
เราเอาไว้เถอะปู่
นี่อันนี้ก็บ่มีบัตรนี่
เกี่ยวกับผม
โอ้
เออ
เอา
เดี๋ยวนี้ไม่อยู่พุ่นอยู่กันอยู่ต้องไม่อยู่ที่พุ่น
ว่า
นะว่า
โอ้อย่าไปอย่าไป
น้ำหมากบ่ปู
หืมบ่บ่แซ่บมากเลย
อืม
รู้จักอยู่มันบ่แซ่บ
เลขเลขบนเลขล่างเนี่ยปู่ตัวใด
หืม
เลขสองตัว
อยากเบิ่งอยู่ติ
ครับอย่าเบิ่ง
รู้จักบ่เนี่ย
หกหก
ครับ
หกหนึ่ง
โอ้หกหนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งเก้า
หืม
หนึ่งเก้าปูหนึ่งหกหกหนึ่งตัว
โอ้โอ้โอ้
อืม
หนึ่งหกหกหนึ่งอืมแต่ก็ก็ว่าเป็นปูนแล้ว
เออ
เออแต่ก็ว่าปูนแล้ว
นี่แหละ
ครับหกหนึ่งหนึ่งหก
อืม
โอ้เลขเลขบนเนี่ยหกแปดสามหกห้า
อืม
โอ้
สามหกห้าสามตัวนะสำหรับสองตัวหนึ่งหก
หนึ่งหกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
สามหกห้าหกห้าหกห้าสาม
สามหกห้า
อืม
มันจังไดที่แหลก
ที่ใดก็ได้
บนว่า
หกห้าสามบ่
นี่แหละ
ห้า
อืม
สามหกห้า
อืม
อืม
อืมอยู่แล้ว
อืม
อืมโอ้ถามดูโอเคถามถามเองเนี่ยอืมโอ้ก็ถืออีหลีปู่สิได้มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ปู่แล้วหยังนำบัดนี้ปู่อยากได้หยังนำบัดกระต่ายบ่
อืม
สร้างบ่ปัวเออ
สร้าง
อูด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 เออเออ
หมู หมู
โอ้อยากได้หมู
หัวหมูหัวหมู
โอ้หูหมูหูหมูโอ้โห
เออ
หัวหมู
อูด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 
อ่า
อืม
โอ้ปูมักเราอ๋อ
อยากได้หมู
หัวหมู
หัวหมูหัวหมู
โอ้โอ้คันแม่น
หัว
พวกเรา
มีโชคมีลาภนะปู
เออ
อยากได้หัวหมู
ผมมีผมมีโชคมีลาภ
อ่าอยากได้หัวหมูมาบนเนาะปูเนาะมาบน เอาจากหัวปู
อยากได้ยักหัวเหรอปู่
ห้า
อ่าเออเออ
ฟังก่อน
ห้าหัวโอ้หัวเดียวหัวเดียวหัวเดียวอืมผมมีปัญหาดอกปู่หัวแต่มันติดแต่ว่ามันสิซื้อได้บ่ล่ะเลขหกห้าเหยียบไว้ให้ถึงเด้อปู่เด้อ
ก็คือคันแม่นมีโชคมีลาภปูอยากได้หัวหมูเนาะครับเนาะ
อืม อืม
มาให้มาถวาย
โอ้โหอูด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 
โอ้หัวหมูแล้วก็ดอกไม้
เออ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 
ไก่ไก่
ตบไก่
อืม
ไก่พร้อมพี่น้อง
เราว่า
ไก่ก่อน
ปู่มักเราเลย
เขียนไว้ไปแล้วตัวใด เรียบร้อยแล้ว
อืมจำได้
เรียบร้อยแล้ว
อืม
บนล่าง บนล่างสามตัวสามตัวบนปู เหยียบเหยียบไปคักแล้วเด้อ
หืม
อืมวงกลมไปก่อนไว้ไปไส
โอ้วงกลมไว้แล้ว อืมเอา
ไป
จังสั่นแล้วเนาะ
ไป
อืม เท่านั้นตัวให้เลย โอ้
โอ้ปูนอนแล้วนอนมาก
โอ้ปูอยากนอนอยากนอน
โอ้มากวน
อืม โอ้
เอาตามนั้นเลยพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับ สองตัวล่างหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะปูเนาะ
เออเอออืม
อืม
รับพร้อม
อืม ห้าหก สามห้าหก
อืม
กลับไปก็มา
ครับ
ไปกับ
สามห้า
กลับไปก็มา
สามห้าสามหกสาม
สามห้า
สาม สามห้าหก สามหกห้า
อืม
ห้าหก
คือก็ไปก็มา
ตัดตัดเราเด้อพี่น้องเด้อ
เอาโอ้ถือมาปูเอ้ย
ที่แน่ก็สามหาหกก็ตัดไป เนาะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเด้อ
เยี่ยม
มาขอโชคคืนวันพระเด้อพี่น้อง
โอ้ถูกปูดอก
เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับเนาะ ใส่เวลาเนาะครับพี่น้องเนาะอยู่กลาง ป่าครับผมเนาะ อ่าเฮาก็
ยาตกานัง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ
เทวตานัง ขมามิหัง สาธุสาธุ ยาตกานังเทวตานัง อามามิหัง
แม่จะเอาไปขึ้นไปเลย
เทวตานัง ยาตกานัง ขมามิหัง
ดอกไม้เอาไว้ดีบ่
ลงมือไว้ปะ
ไว้ด้วย
ไว้ไว้
เอาไว้รถนี่
ไว้รถ เอาก่อน
เขียนไว้น้ำมัน
มันใช้เกียงจางอยู่ทางได้รถ
อ่ะครับผมเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสามห้าหกเนาะ มาขอโชคอยู่ภูมิ เป็นศาลอ่า เนาะอยู่กลางป่า สามห้าหกตัดเลนเอาพี่น้องสามห้าสามหกเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสองตัวล่างเนาะสองตัว หนึ่งหกหกหนึ่ง เอาคันมีโชคมีลาภกะ ภูมิเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หัวหมูเนาะ กับไก่พี่น้อง แล้วก็ หมากผู้บุรีเนาะ ก็ตามนั้นเราให้ไก่ตัวแล้วพี่น้องเนาะ ครับผมสวัสดีนะพี่น้องพิจารณาเบิ้งอามาขอนี่คือ เป็นงวดแรกพี่น้องเด้อ อยู่ ศาลเนาะเพิ่น มาค้นพบหมองไม้พี่น้อง ยินข่าวว่าเพิ่นให้โชคตลอดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเราจะได้ อืม ไม่ยังไง
ยังว่าปูบัดนี้
กลับไปกลับมา
โอ้กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
อืม
สามห้าสามหกอยู่เนาะ อ่าสามห้าสามหกเนาะพี่น้องหกห้า นะกลับไปกลับมา
หกประตูรถไป
ฮะ
ไปสามตัวอะไรหกประตูรถไปื
อ ม บ่บ่แม่นบ่
บ่ โอ้ครับ ครับหัวบนอันสามห้าหกห้าห้าหกคือ
โอ้หกห้าห้าหกกลับไป จักหน่อย เอาล่าแล้วเด้อบานพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตนะ เพราะว่ามาแบบ บ่ลึกสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ มาขอ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ จะได้ มันเพราะว่าใช้เวลาบ่โดนเนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ